สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งละสิ เชือดปารีณาสะเทือน2รัฐมนตรี ครอบครองที่ดินร้อน เสี่ยงผิดจริยธรรม ปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์การเมืองคนแรก เสี่ยงที่จะถูกสังเวยกฎเหล็กใหม่ตามรัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับปราบโกงของมีชัยฤชุพันธ์และคณะ ภายหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รับคำร้องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของปารีณาจากกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปี 2564 โดยศาลฎีการรับคำร้องพร้อมกับสั่งให้ปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่นัดไต่สวนอีกครั้งในวันที่ 30 เมษายนนี้ เรื่องนี้ระทึกขวัญตรงที่ปารีณาคือรายแรกที่ติดกับดักรัฐธรรมนูญปราบโกง ซึ่งปปช.มีมติให้ส่งศาลฎีกากลายเป็นกรณีตัวอย่างของเคสอื่นๆที่มีการร้องเรียนเรื่องฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมกับปปช.เป็นกรณีที่ฝ่ายค้านยื่นเรื่องต่อปปช.ให้ตรวจสอบ2รัฐมนตรี คือศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กรณีที่ดินเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่พบว่ามีเครือญาติของศักดิ์สยามเข้าครอบครองที่ดินจำนวนกว่า 5,000 ไร่ ทางที่เป็นที่ดินของการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทย และเป็นพื้นที่สงวนห่วงห้ามของรัฐ แต่รัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลการรถไฟแห่งประเทศไทย กลับไม่เพิกถอนโฉนดตามที่ศาลฎีกา มีคำพิพากษา ถือเป็นการจงใจ ไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐ มีผลประโยชน์ทับซ้อน ทุจริตต่อหน้าที่ ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง และกระทำผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นกรณีเอื้อประโยชน์ให้เครือญาติกว้านซื้อที่ดินในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งเข้าข่ายการกระทำความผิดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานทางจริยธรรม เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ และมีผลประโยชน์ทับซ้อน ขณะที่ศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นปปช.ไต่สวนเอาผิดกลุ่มสสและสวจำนวน 208 คนที่ลงมติเห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญวาระ 3 น่าจะขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ถือเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันทุกองค์กร อาจเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงรวมถึงสมาชิกรัฐสภาที่เป็นพรรคการเมืองอีกไม่น้อยกว่า 8 พรรคที่ให้ความเห็นชอบวาระ 3 อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 2 ขณะที่เรื่องการอาศัยบ้านพักทหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นมีการยื่นคำร้องให้พิจารณาเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 63 ว่าไม่ขัดมาตรฐานจริยธรรมดังนั้นเคสตัวอย่างกรณีปารีณาแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าแม้อยู่ข้างผู้ชนะแต่ไม่ใช่ว่าจะชนะทุกกรณี และโทษของคดีนี้บัญญัติไว้ชัดเจนในรัฐธรรมนูญมาตรา 235 ว่าเมื่อมีคำพิพากษาว่าผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการหรือกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาแล้วแต่กรณีให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นและจะเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน 10 ปีด้วยหรือไม่ก็ได้ จึงทำให้คนการเมืองต้องอดระทึกใจกับปลายทางคดีปารีณาไม่ได้ไม่แปลกที่ในการโหวตร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีสสจำนวนมากอยู่ในที่ประชุมแต่ไม่ลงคะแนนใดๆเช่นเดียวกับสวกว่า 200 ชีวิตแสดงตนแต่ไม่ประสงค์ลงคะแนนเพราะเกรงจะติดกับดักรัฐธรรมนูญมีชัยหากเปิดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมาตรา 76 ค้นหาจุดกำเนิดมาตรฐานทางจริยธรรมที่มีชัยและคณะเขียนขึ้นมามีเจตนาให้ยกระดับการบริหารราชการแผ่นดินในหลายด้านทางนักการเมืองข้าราชการพลเรือนรวมถึงองค์กรอิสระระบุว่า กำหนดให้การบริหารราชการแผ่นดินต้องยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยกำหนดหลักการเพิ่มเติมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องมีทัศนคติเป็นผู้ให้บริการประชาชนไม่ใช่เป็นผู้ปกครองประชาชนอย่างเช่นในอดีตและในการปฏิบัติหน้าที่หน่วยงานของรัฐต้องร่วมมือและช่วยเหลือกันเพื่อให้การใช้ทรัพยากรมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และกำหนดให้การบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามระบบคุณธรรม กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลอย่างน้อยต้องมีมาตรการป้องกันมิให้ผู้ใดใช้อำนาจหรือกระทำการโดยมิชอบที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่หรือกระบวนการแต่งตั้งหรือการพิจารณาความดีความชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งกำหนดให้รัฐ พึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมเป็นกฎหมายกลางเพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าวอันจะทำให้การบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐเป็นไปตามระบบคุณธรรมมีเอกภาพและมีแนวปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน หลักการให้หน่วยงานของรัฐทำงานอย่างบูรณาการร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการกำหนดให้มีประมวลจริยธรรมเป็นหลักการสำคัญที่ใช้กับองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐทั้งปวงสุดท้ายรัฐธรรมนูญมีชัยที่ถูกเขียนขึ้นตามวัตถุประสงค์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติล้อตามมาตรา 35 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 ที่ระบุให้มีสารพัดกลไกในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หนึ่งในนั้นคือมาตรา 35 วงเล็บ 3 ที่กำหนดให้การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ต้องมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งกลไกในการกำกับและควบคุมให้การใช้อำนาจรัฐเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชนท้ายที่สุดคนในรัฐบาลก็ตกเป็นผู้ถูกร้องและสอติดกับดักมากที่สุด งานนี้โดนแน่ถึงคิวเช็คบิลรายต่อไป วีระชี้คิวต่อไปต้องเป็นศิระถูกยุติหน้าที่สสบี้ปปช.สรุปเรื่องส่งศาลด่วน หลังจากที่ศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม โดยเห็นว่าปปช.บรรยายพฤติการชัดเจนดำเนินการครบถ้วนเกี่ยวกับระเบียบการดำเนินคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมมีคำสั่งให้รับคำร้องที่ผู้ถูกร้องค้านว่าขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อศาลเห็นว่าพิเคราะห์คำร้องยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้ผู้ถูกร้องปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องแล้วยกคำร้องจึงมีคำสั่งให้นางสาวปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบพร้อมนัดไต่สวนพยานผู้ร้องอีกครั้ง 30 เมษายน เวลา 9:30 น.
ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปี 2564 นายวีระสมความคิด ประธานกลุ่มพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชน และเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน หรือคปต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ระบุว่า นอกจากคดีของปารีณาแล้ว ยังมีคดีที่มีนักการเมืองเข้าข่ายกระทำการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงอีกหลายคดี ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปช.ก็ขอให้ปปช.รายงานความคืบหน้าของทุกคดีด้วย โดยเฉพาะคดีของนายศิระเจนจาคะ ที่มีหลักฐานชัดเจน หนักแน่นกว่าปารีณาเสียอีก เนื่องจากมีคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลยืนยัน การกระทำความผิดอย่างชัดเจน แล้วอย่างนี้มันจะไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรงได้อย่างไรปปช.ต้องรีบสรุปเรื่องของนายศิระได้แล้วนะ ไม่ต้องไปกลัวมัน มันจะใช้อิทธิพลของไอ้ระยำคนใด มาวิ่งเต้น ขอให้ถ่วงเวลา ก็ขอให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย อย่างตรงไปตรงมา ปารีณาไปรอแล้ว ศิระก็ต้องถูกยุติการทำหน้าที่สสเช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายคิดเช่นเดียวกับผมไหมครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ท่านวีระจัดไปเลยครับ ให้มันหยุดทำหน้าที่สสไปเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ โคตรสะใจเลยครับ แต่หวังว่าศาลท่านจะยกคำร้องที่มันจะอุทธรณ์ในขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอความเที่ยงตรงยุติธรรมความถูกต้อง ความเป็นธรรมจงบังเกิดให้เป็นเยี่ยงอย่าง และขอความเที่ยงตรงยุติธรรมความถูกต้อง จงกลับคืนสู่สังคมและประชาชนโดยทั่วเสมอกันเน้นย้ำกับคนจนคนรากหญ้าที่ด้อยโอกาสต่อสู้กับกลุ่มอิทธิพล และข้าราชการที่ทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ ขอความเที่ยงตรงยุติธรรม จงบังเกิดด้วยเถิดสาธุ ใครก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้ เวรกรรมย่อมสนอง ให้สูงส่ง กรรมก็ไม่เว้น เหนือกว่ากฎหมายทางโลกทั้งสิ้น แล้วจะติดคุกเหมือนคนทั่วไปไหมครับ อันนี้อยากรู้จริงๆนะครับ ขอบคุณคุณวีระที่ทำเรื่องนี้และทุกๆเรื่องให้ความจริงปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณวีระค่ะ จะคอยติดตามผลงานต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่ต่อสู้จนเอาคนที่ไม่เคยเห็นหัวประชาชนออกไป ขอบคุณคุณวีระมากๆที่ทำเรื่องนี้ คนไม่ดีต้องติดคุก แผ่นดินจะสูงขึ้นอีกเยอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และประชาชาติธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี